สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ Kalun Channel ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกกากหมูแสนแซ่บแสนอร่อยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มันหมูค่ะ ลักษณะซื้อมานะคะจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะแล้วก็มาหั่นชิ้นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ หรือชิ้นตามชอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ ผงรสดีหมูค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หรือถ้าใครมีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ยิ่งจะดีนะคะ ผงชูรสนะคะ ผงนัวนะคะ เกลือป่นค่ะ หอมเจียวค่ะ อันนี้เจียวแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะ จะมีขายตามห้างโลตัสนะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ขอแนะนำเลยว่าให้เอาหอมแดงของเราธรรมดานะคะมาหั่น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 ค่ะ หั่นเล็กๆนะคะ หั่นซอยๆเล็กๆบางๆ แล้วก็โรยด้วยแป้งสาลีไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดนะคะ แล้วก็ผ่อนไฟมาระดับกลางค่ะ ทอดอ่อนๆให้เหลืองแล้วก็ตักไว้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ กระเทียมบุบหยาบๆค่ะ โขลกหยาบๆใส่ครกของเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอหยาบๆสังเกตแบบนี้ค่ะ พริกแห้งค่ะ สุดท้ายค่ะน้ำเปล่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำน้ำพริกกากหมูนะคะ เราก็ไปเคี่ยวหมูของเรานี่นะคะ ให้เป็นกากที่หอมแล้วก็กรอบค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะหากระทะใบหนึ่งค่ะนะคะ พอประมาณแบบนี้นะคะ หมูก็ประมาณโลนึงนะคะ ก็จะใช้กระทะใบใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะปูมขึ้นนะคะ ถ้าใช้หม้อหรือว่ากระทะที่เล็กนะคะ ขอแนะนำเลยให้ใช้ใบใหญ่หน่อยหนึ่งค่ะ เทหมูลงไปเลยค่ะ
อ๋อเราไม่ต้องรอกระทะให้ร้อนก่อนเหรอครับ
ไม่เลย ใส่เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างแล้วนะคะ นิดเดียวเองนะคะ โรยเพื่อให้มีความเข้มข้นแล้วก็ความเค็มของเกลือเนี่ยเข้าไปเพิ่มรสชาติให้หมูนิดหน่อยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ลงไปเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ ก็ใช้ช้อนนะคะ กดๆแบบนี้ก่อนจะใช้มือก็ได้ค่ะแบบนี้ ติ้งติ้งติ้งแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆดีทำกินบ้านเราค่ะ สไตล์บ้านเราก็คือใช้มือเลยแต่ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แนะนำเลย ช่วงนี้เชื้อโรคเยอะมาก โอเคค่ะ นี่ค่ะได้ก็ได้แล้วนะคะนี่ใส่พอท่วมคลุกคลิกแบบนี้นะคะ สังเกตได้เลยนี่หลังจากนั้นเราเปิดไฟเลยค่ะ นี่เปิดไฟต้มเลย เปิดไฟระดับแรงนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เราจะต้มหมูอย่างนี้นะคะ แล้วมาดูตอนที่ว่าหมูเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะมันหมูของเรานะคะ ต้มมาสักครู่ค่ะ แล้วก็เดือดแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คือเดือดเนี่ยไม่มีกำหนดเวลานะคะ มันอยู่ที่ว่าความแรงของไฟแต่ละบ้านของแต่ละเตานะคะ บางคนอาจจะใช้เตาถ่าน เตาแก๊สนะคะ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ ก็จะมีความร้อนไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ใช้เนี่ยค่ะทัพพีเนี่ยนะคะคนลงไปให้ข้างบนเนี่ยมันลงไปข้างล่างให้สม่ำเสมอกันให้ถูกน้ำร้อนนะคะพูดง่ายๆนะคะข่มลงให้มันมิดๆอย่างนี้เลยค่ะ นะคะเพื่อเพิ่มความหอมของหมูนะคะ ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบ เราก็จะใส่เนี่ยนะคะใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม นี่ เด็ดลงไปเลยขยี้ขยี้ขยี้แบบนี้ก็ได้ค่ะนี่
อ๋อแต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะอันนี้คือเคล็ดลับนะก็ขอแนะนำเลยมันจะหอมค่ะมันจะหอมนะคะมันจะแก้คาวได้อย่างดีเลยค่ะ
อ๋อถ้าใส่ยิ่งดี
ใช่
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่ต้องใส่ยุ่งยากเครื่องมันก็เยอะอยู่แล้วปวดหัวนะคะเนาะมีอะไรก็ใส่ไปบ้านเราง่ายๆค่ะชิวๆหลังจากนั้นนะคะเราจะต้มหมูนะคะในระดับไฟกลางนะคะไปจนน้ำงวดนะคะเราจะปิดฝานะคะนี่แบบนี้เลย
ปิดฝาเพื่ออะไรครับ
ปิดฝาเพื่อไม่ให้ไอมันขึ้นนะคะเดี๋ยวมันจะมาทั่งตาเรานะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะปิดเลยค่ะหลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะมันหมูของเราเคี่ยวมาสักครู่นะคะน้ำก็งวดแล้วค่ะแล้วก็เปิดฝาเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะอันนี้คือไม่ใช่น้ำนะคะนี่เป็นน้ำมันล้วนๆนะคะเมื่อกี้เราหงายฝาหม้อขึ้นไอน้ำมันก็จะหล่นลงไปมันก็จะทำให้แบบว่ากระเด็นลงมานิดหน่อยก็ระวังหน้าด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็คนข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ระวังด้วยนะคะ
เราต้องระวังน้ำมันใช่ไหม
ใช่ใช่ มันแตกสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวมันก็หายเพราะว่าน้ำจากฝาหม้อเมื่อกี้นี่แหละค่ะมันหยดฉะนั้นเวลาเปิดฝาหม้อเนี่ยนะคะต้องรีบหงายฝาหม้อขึ้นทันทีนะคะอย่าให้น้ำมันหล่นลงไปเดี๋ยวมันจะกระเด็นขึ้นใส่หน้าเรานะคะอันตรายค่ะเป็นแผลพุพองได้เลยนะคะจากนี้ไปมันจะไม่กระเด็นแล้วล่ะค่ะเพราะว่าทำมาบ่อยค่ะ นี่คือประมาณนี้หลังจากนี้นะคะเราก็จะเจียวกากหมูของเรานะคะด้วยไฟอ่อนนะคะนี่ใช้เบอร์สามค่ะเมื่อกี้เราเคี่ยวนะคะใช้เบอร์ห้านี่เบอร์สามนะคะเราจะใช้ไฟอ่อนค่ะเจียวกากหมูของเราจนกว่ามันจะเหลืองนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาดูกันว่าตอนที่มันเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะว่ามันจะสวยงามแล้วก็กรอบขนาดไหนนะคะกากหมูของเรานะคะที่เจียวมาสักพักนะคะก็จะได้แล้วค่ะมาดูเลยค่ะนี่สังเกตง่ายๆนะคะจะมีความกรอบนะคะน้ำมันจะออกเยอะมากเลยค่ะจากหมูหนึ่งกิโลนะคะน้ำมันออกครึ่งกระทะเลยค่ะ
โหจากหมูเยอะๆนี่เหลือเหลือน้อยมาก
ใช่ เหลือนิดเดียวค่ะนี่เห็นไหมราคาเท่าไหร่อย่าไปต่อรองเขานะคะเพราะว่าเขาทำยากหลายขั้นตอนแล้วก็มันได้แค่นี้ค่ะนิดเดียวเองนะคะเราจะเจียวนะคะให้น้ำมันหมูนี่ออกมากที่สุดเพื่อไม่ให้กากหมูของเราอมน้ำมันนะคะส่วนดิฉันชอบพอแค่นี้นะคะถ้าใครชอบแบบว่าไม่มีมันเลยก็สามารถเจียวต่อได้เลยจนแห้งไปเลยก็ได้นะคะนี่ค่ะดิฉันชอบแบบมันๆนะคะตอนนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะตักหมูของเรานะคะใส่ในกระชอนนะคะเพื่อกรองน้ำมันนะคะ นี่พอแล้วถ้าแห้งเกินไปเนี่ยมันก็กรอบนะคะแต่ว่าดิฉันไม่ชอบชอบแบบมีมันๆมันจะได้แบบว่ามี texture นะคะนี่ แล้วก็จะตักขึ้นแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ตองตองตองเพื่อสะเด็ดน้ำมันนั่นเองค่ะนี่ นี่นะคะสำหรับน้ำมันหมูที่เจียวได้นะคะเราก็จะตักไว้ครึ่งหนึ่งนะคะนี่นะคะเอาไว้ทำอาหารค่ะนี่ตักไว้ในหม้อก่อนนะคะเราก็จะเอาไว้นิดนึงนะคะเอาไว้ทอดกระเทียมนะคะประมาณนี้ พอก่อนนะคะนี่ หลังจากนั้นเราก็จะมาเจียวกระเทียมเลยค่ะเทลงไปเลยนี่เปิดไฟค่ะเบาๆนะคะไฟอ่อนๆค่ะเราจะเจียวกระเทียมให้หอมเหลืองแล้วก็กรอบนะคะการเจียวนี่คือการใช้ไฟอ่อนนะคะเพราะกระเทียมจะสุกไวถ้ามันมีสีน้ำตาลหรือว่าไหม้เนี่ยมันจะขมแล้วก็กินไม่ได้นะคะไม่อร่อย
โหฟองฟอดเลยนะครับ
เพราะว่ากระเทียมมีความชื้นนะคะเวลาเราใส่ไปปั๊บเนี่ยมันจะฟองฟอดให้ใช้กระทะใบใหญ่หรือหม้อใบใหญ่นะคะในการทำนะคะเพราะมันจะล้นแบบหม้ออลังการมาเลยค่ะเราก็จะเจียวกระเทียมอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลืองค่ะ นี่นะคะกระเทียมของเราที่เจียวมาสักครู่นะคะก็จะได้สีเหลืองอ่อนนะคะ นี่ยังไม่เหลืองเท่าไหร่เราก็จะเคี่ยวไปนิดนึงนะคะตามชอบนะคะแต่อย่าให้ไหม้นะคะนี่นะคะกระเทียมของเราก็จะได้เหลืองพอแล้วนะคะพอแล้วค่ะแค่นี้ ปิดไฟพักก่อนนะคะพักในกระชอนนะคะเพื่อสะเด็ดน้ำมันนั่นเองทีนี้ก็พริกค่ะพริกแห้งนะคะลงทอดเลยค่ะนี่เปิดไฟอีกรอบหรือไม่เปิดก็ได้ค่ะเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วพอแล้วค่ะ สำหรับพริกนะคะเราก็เพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะคะใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มได้ใครชอบไม่เผ็ดก็สามารถลดได้นะคะตามปากตนเองนะคะแต่น้ำพริกเนี่ยมันต้องเผ็ดแซ่บนะคะมันถึงจะเวอร์วังอลังการนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเราจะ
แป๊บเดียวเหรอครับ
ใช่แป๊บเดียวพอมันเป็นสีแบบนี้เองเพราะพริกแห้งนี่มันสุกง่ายนี่นี่พอมันหอมค่ะถ้าเป็นพริกป่นนี่ก็จะไม่หอมเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพริกทอดนี่มันจะเพิ่มความหอม texture ในการกินแล้วก็อร่อยแซ่บขึ้นอีกสองเท่าเลยค่ะโอเคค่ะกระเทียมของเราก็ได้นะคะกากหมูของเราก็ได้ค่ะนี่เห็นไหมกากหมูของเราก็ได้พริกเราก็ทอดเรียบร้อยนะคะต่อไปเราก็จะมาทำขั้นตอนการผสมน้ำพริกกากหมูเลยค่ะก่อนที่เราจะไปผสมน้ำพริกกากหมูนะคะเราก็จะมาปั่นพริกของเราก่อนค่ะหรือถ้าใครมีครกก็ตำนะคะอันนี้คือมีเครื่องปั่นก็จะปั่นเลยค่ะพริกนี่คือพักให้เย็นสนิทตัวก่อนนะคะอันนี้คือทำให้เป็นตัวอย่างนะคะอย่าทำตามค่ะมันร้อนพักให้เย็นสนิททุกอย่างเลยนะคะค่อยมาปรุงกัน ปั่นเลยค่ะ พอค่ะแค่นี้นะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะถ้าโขลกนะคะอย่าให้มันละเอียดเกินไปนะคะสำหรับน้ำพริกกากหมูสูตรนี้นะคะเคยทำขายค่ะอร่อยค่ะรับประกันเลยนะคะไปลองทำดูกันนะโอเคค่ะหลังจากนั้นเราก็มีกระทะใบใหม่นะคะใส่ตรงนี้เลยกระทะใบเดิมมันติดก้นค่ะขี้เกียจล้างนะคะถ้าใครสะดวกก็ใช้ใบเดิมก็ได้แต่ล้างให้สะอาดนะคะถ้าใครชอบน้ำมันหมูที่เราเจียวได้นะคะเอามาผัดก็ยิ่งจะแซ่บนะคะเพราะว่าเมืองไทยของเราเป็นเมืองร้อนน้ำมันหมูเนี่ยเวลาเราผัดน้ำพริกหมูเรียบร้อยเนี่ยนะคะมันจะไม่จับกันเป็นก้อนเพราะว่าอากาศร้อนแต่ที่นี่นะคะมันจะอากาศหนาวเวลาเราผัดไปสักครู่แล้วก็พักให้เย็นตัวมันจะจับกันเป็นก้อนค่ะไม่น่ากินวันนี้ก็เลยจะมาใช้น้ำมันพืชแทนนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเปิดไฟค่ะเปิดระดับกลางก็พอนะคะเราก็จะรอให้กระทะร้อนนิดหน่อยนะคะหลังจากที่น้ำมันของเราก็ร้อนนะคะเราก็จะมาใส่นี่เลยค่ะน้ำตาลทรายลงไปเลย เราใส่เครื่องก่อนนะคะให้มันละลายค่ะน้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะนี่นิดนึงก่อนนะคะ ใส่นิดเดียวก่อนนะคะค่อยๆเติมเอาใส่ผงนัวลงไปแล้วค่ะ ผงรสดีค่ะ เราใส่ก่อนนะคะเราชิมเอานะคะ เดี๋ยวกลัวมันเค็มเพราะว่าตอนที่เราเจียวกากหมูเราก็ใส่เกลือนะคะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะนี่ เอามือหยุมเอาก็ได้นะคะนี่แบบนี้หยิบเอาเลยนี่ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวเนี่ยใช้ไม้คนอย่างนี้ให้น้ำตาลกับน้ำมะขามเนี่ยเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันดีนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นฟองแบบนี้ถ้ามันเข้ากันนะคะหลังจากนั้นเราจะเอากากหมูของเรานะคะเทลงไปในกระทะค่ะเราจะคนไปอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนเพื่อให้ส่วนผสมแล้วก็น้ำปรุงของเราที่เราเคี่ยวนะคะซึมเข้าไปในหมูของเรานะคะชิมอีกรอบนึงค่ะโดยการแตะนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบอะไรชอบรสชาติแบบไหนสามารถเติมได้เลยนะคะใส่มะขามเปียกลงไปอีกนิดนึงค่ะ เกลือนิดนึง นี่กะเอานะคะ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราต้องกะเอาตามใจชอบตามรสปากของเราที่กินนะคะ เราก็จะนี่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ รีบๆผัดนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันจะไหม้ เราจะผัดอย่างนี้นะคะ ไปให้มันน้ำเนี่ยแห้งอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราผัดมาสักพักนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนี่แหละค่ะ ผ่อนไฟไปไฟอ่อนสุดนะคะ อ่อนสุดเลย เพราะว่ากระทะจะเริ่มก้นไหม้แล้วค่ะ เห็นไหม ถึงเตือนว่าอย่าหนีจากกระทะเด็ดขาดเลยค่ะ ช่วงนี้
เราจะรู้ได้ไงครับว่าเราต้องลดไฟตอนไหนครับ
ลดไฟตอนที่ว่าดูว่ามันไหม้ไหมมันแรงไหมประมาณนั้นไง เพราะว่าไฟแต่ละ
สสังเกตยังไงครับสังเกตยังไงจากจากกระทะ
สังเกตคือนี่เห็นไหม มันก้นมันกระทะมันจะดำแบบนี้ เรารีบผ่อนไฟเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เราก็จะใส่นี่แหละค่ะ กระเทียมเจียวลงไป นี่ แล้วก็หอมเจียวของเราลงไปนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็รีบคนให้มันเข้ากันแบบนี้นะ คลุกๆค่ะ ใช้วิธีคลุกนะคะ คลุกเบาๆค่ะ นี่ เอาออกจากความร้อนได้เลยนะคะ ประมาณนี้
เพราะมันจะไหม้ใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ใช่ มันพอแล้วมันแห้งพอแล้ว เพราะว่าความชื้นของน้ำซอสที่เหลือนะมันจะได้ซึมเข้าไปในกระเทียม ซึมเข้าไปในหอมแดงนะคะ มันจะได้กลมกล่อมค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม นี่แห้งเลยค่ะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ สุดท้ายค่ะ เรามาเติมพริกป่นลงไปค่ะ นี่เห็นไหม เราชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมาก เราก็ว่ากันไปนะคะ นี่ นี่ ไม่ต้องไปละเอียดมากนะคะ ให้เป็น texture แบบบ้านๆ มีพริกมีอะไรด้วย ใส่พอแค่นี้พอเดี๋ยวเผ็ดเกินไปกินไม่ได้ ยุ่งอีก หลังจากที่เราคลุกนะคะ กระเทียมหอมของเรา แล้วก็พริกป่นนะคะ สุดท้ายเรียบร้อยนะคะ เราจะมาชิมรสกันอีกรอบนะคะ ด้วยตอนหมูตอนหนึ่งนะคะ ร้อนนะคะเป่า อืม อร่อยค่ะแซ่บถ้าใครชอบรสไหนก็สามารถเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเปรี้ยวหวานเค็มก็แล้วแต่คุณนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำพริกกากหมูของเรานะคะ ไปจัดจานกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูน้ำพริกกากหมูของเราวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเราตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วฝากชมคลิปถัดไปของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะตรงนี้และตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ